ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้กับช่อง PCRGameX กันอีกแล้วนะครับทุกคน ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map Blade Ball นั่นเองนะครับ map ที่เอิมตีบอลไปมานะครับ ซึ่งผมก็มาอยู่กับเพื่อนคนดีคนเดิมนะครับ คนที่ขโมยช่วยขโมยตัวผมมาในครั้งที่แล้วนะ โอเค สวัสดีเพื่อน รู้สึกเขาจะอวดเก่งนะไอ้เพื่อนเพื่อนอย่ามาอวดตรงนี้ ออกไปตรงอื่นไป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 ผมไม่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 อยากที่โดนอวดครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องเลยครับเพื่อน โอเคนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเขาส่งไอ้นั้นมาว่ะ ส่งไอ้ใบเทรดมา อะไรครับ คุณจะทำอะไรเหรอครับ คุณจะมาขอของผมหรือยังไง เฮ้ย คุณให้ของผมเหรอ ให้ของเหรอครับฮะคุณให้ฟรีเหรอครับ อย่างนั้นผมขอกดรับเลยนะ คุณให้ฟรีผมขอกดรับนะ เฮ้ยเขาให้เพิ่มอีกครับทุกคน เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาให้เหรอเขาให้ฟรีเหรอทุกคน เฮ้ยโอเคให้ฟรี อุ้ย รู้สึกว่าคนนี้เขาจะเป็นเพื่อนที่ดีนะครับเขาให้ของมาหลายอย่างแล้วนะในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับก็อ่ะ เสร็จแล้วก็กดกากบาทไปได้เลยเหรออ๋ออ๋อนี่ไงโอเคโอเค โอเคนะเดี๋ยวผมมาดูก่อน ของมันดียังไงอ่ะซอสซอสนะครับอ้าวเริ่มเกมแล้วเหรอ โอเคกระโดดปิ้วโอ้หนีนะ <laughs> โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวกดกดกดต้องกดล็อกก่อน อ่ามันหนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่ง เดี๋ยวมันจะมาเมื่อไหร่ เอาเอาแล้วคนนั้นนะอ้าวโอ้ยมาแล้วละดึงโอเค เฮ้ยโอเคปัดเรียบร้อย คนระดับ pro player นะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมไม่ค่อย pro เท่าไหร่ผมบอกเลยผมไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วนะครับ รู้สึกจะมีคนตายหนึ่งอัตรา ใครจะเหลือคนสุดท้ายในวันนี้ โอเคปัดออกไปแล้วก็ปัดมา ปัดไปแล้วก็ปัดเอ้า เฮ้ย คุณราเว่นนะครับคุณราเว่นชนะนะครับก็อาโหมดคลาสสิกเลยผมชอบโหมดคลาสสิกนะทุกคน ใครชอบโหมดไหนก็สามารถที่จะบอกมาได้นะครับ เออใช่เรา จะใช้ดาบที่เอิมเพื่อนเราให้มานะครับ คือดาบไอ้นี้ดีกว่าหรืออันนี้ดี อันนี้อันนี้แล้วกันเอ้าไม่ทันเหรอ โอเค มาทางนี้เอาเพื่อน เอามีกระโดด skill กระโดดสูง มันดีนะครับสำหรับการหลบบอล ในระยะใกล้หรือไกลก็ตาม โอเคอย่างนี้ ผมไม่โดนนะเดี๋ยวเราเนียนๆอยู่ข้างๆขอบๆนี้ก่อน เนียนๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้สึกว่าคนนี้ก็จะมี skill พิเศษนะครับทำให้ลูกมันวิ่งไวขึ้นนะครับ ซึ่งมันทำให้ ฮันน่าก็ ตีโต้กันไปมานะครับอ้าวคนนั้นเขาตายละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเพื่อนรู้สึกเพื่อนเราจะตายแล้วนะ เราต้องอยู่รอบคนสุดท้ายนะทุกคน ตายคนสุดท้ายเดี๋ยวเอาจึ๊บ เอ้าตายเฉย รู้สึกเมื่อกี้มันจะแหลกนะครับ มันก็เลยตายไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาซ้อมเล่นกันดีกว่า training อ่าโอเค เริ่มเลย ลูกมา บัดโอเค จึ๊บโอเค จึ๊บโอเค จึ๊บโอเคจึ๊บเอาตายละ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้จะเหลือกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่สี่คนปะ น่าจะเหลือสี่คนนะทุกคนตอนนี้ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ตรงนี้มีอะไรก็เป็น เป็นท่าเหรอ ก็เอิมน่าจะเป็น เป็นอันนั้นเขานะ เราสุ่มได้ปะอ๋อไม่ได้ต้องใช้ Robux นะครับ รู้สึกว่าแต้มเราจะยังไม่พอนะ อ๋อ นี่คือสามารถเลือกของรางวัลได้ โอเค ทางนี้ นี่ที่สุ่มนะ สุ่มได้ปะสุ่มยังสุ่มไม่ได้นะ ไม่มีคะแนนให้สุ่ม อันนี้ล่ะ อ๋อ นี่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แต่แต่อย่างนะ trading อะ เคลมอ่ะต้องเข้ากลุ่มก่อน อ่าอ่าผมเลือกเป็น อ่า คลาสสิก โหวต map อันนี้ คลาสสิก วี สอง ไม่คลาสสิกไงก็ไม่รู้ คลาสสิก วี สอง มันคลาสสิกหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า one second นะครับ โอเค เรียบร้อย อยู่ไกลจากผู้คนนะครับ ประมาณนี้ เอ้ยทำไมทำไมโดนแข่งอยู่ตรงกลาง อ๋อ มันอาจจะโดน skill ของใครบางคนนะครับ ที่ทำให้ มันลูกมันแข็งได้นะครับ โอเค อะ เอ้า เฮ้ย ชั่วพริบตานะครับ มาผมก็ได้ตายลงในทันที โดยไม่ทันตั้งใจเลย เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไรให้อ่ะ อ๋อ เป็น login reward นะ ก็เข้าเป็นเวลา เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน ก็จะได้ของตามนี้เลยเหรอเฮ้ย เยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะ จริงๆ น่าจะเข้าแบบทุกวันเลย อ่า นี่ เพลง reward อ่า ได้ sword case นะ ต้องเราเปิดตรงไหนหรอ เปิด เปิด เปิดตรงนี้ปะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะปิด จะเปิดตรงนี้ปะ อ่า จะให้ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ปะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของนี่นะ เป็นส่วนของ Robux หรือยังไงครับ อันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ล่ะ ใช่ปะเอ้ย เงินเราหายไว้เนี่ยเมื่อกี้ skip ไป skip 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 เอา skip ไม่ได้เหรอ โอเค emote อ๋อนี่ที่เพื่อนจับก็ตรงนี้นะครับ ก็เต้นแบบเจ็ดกัวเฮียเปียวนิดเดียวเหนียวเหนียวต่างๆนานา โอเค เดี๋ยวซ้อมกันดีกว่า ซ้อมไป โอเค ลูกมาหาเพื่อน ลูกไป ลูกมาหาเรา ลูกไป ลูกมาหาเรา ไป ลูกมาหาเราก็ไป ลูก ไป อย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ โอเค เอ๊ะทำไมเราจะมีสิทธิ์สุ่มได้ปะ หนึ่งอ๋อ ต้องเล่นเจ็ดนาทีนะทุกคนถึงจะมีสิทธิ์สุ่มหนึ่งรอบนะ ดี เอ็กซ์ underscore lane ชนะนะครับ เล่นโหมด อ่าสี่ทีมดีวะเอ้ยแต่รู้สึกควรจะเลือกโหมดคลาสสิกกันเยอะนะ อ่าผมเลือกอันเนี้ย Underworld อ่าอย่างนี้ อันนี้ Underworld นะครับ ดูน่าหลงไหลและน่าเล่นสุดเลย สำหรับทุกอันนะ Deep Sea อ๋อ มันจะได้น่าจะดักตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเล่นกันเลย ลูกบอลโดนแช่แข็งเรียบร้อย โอเค เราต้องมีสมาธิกับลูกบอลนะครับ ไม่งั้น ถ้าเราเผลอเลย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ลูกบอลอยู่ไหน ลูกบอลอยู่ไหน เราต้องเดินนิ่งๆดีกว่า เพื่อความปลอดภัยสำหรับเรานะครับ อ่า ตรงนี้มาถึงเรายัง มาถึงเราหรือเปล่า เราอยู่ไกลคนเราก็ดีนะครับ เพราะเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะ มีเวลาที่จะรอมันเด้งได้นะ ทางนู้น ทางนี้ โอเค จึ๊บ โอเค จึ๊บ โอเค แตกคนนู้น มา มันจะมาหาเราวะ ระวังไว้ต้องระวังไว้ตลอดเวลา อึ๊บ โอเค แตก เราแตก ตายเฉย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรง quest Deep Sea นี่ดีกว่า คือจะมี quest สาม quest นะ รับเรารับไปยัง เฮ้ย ไอเนี่ย เราสามารถเลือกดาบได้เหรอ ดาบนี้ดาบอะไรอะ ดูดีอยู่นะ โอเค อันหนึ่งอ่ะ อันนี้คืออะไร ก็เป็นดาบเหมือนกัน เอ้ย อันนี้ก็ดูดีไม่น้อยเลย อันนี้คืออะไรอะคะทุกคน ไม่รู้นะ เลือกไหนดีอะ อืม สีฟ้าหรือสีม่วง อันนี้หรืออันนี้ดี อืม ผมขอเลือกนี้แล้วกัน มันดูเท่ดีอะหรือเอานี้ดี เอาไหนดี อ่า ผมขอเลือกดาบสีม่วงแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะ เลือกได้ปะเลือกได้ปะ กดสีเล็กไม่ได้เหรอ เอ้า อ๋อ มันเป็น premium pass นี่ได้ปะกดไม่ได้เหรอ และอันนี้ล่ะ win two game อ๋อ ต้องชนะก่อนเหรอ อ๋อ quest เรายังไม่เสร็จนะทุกคน claim all ได้ปะโอเค สอง quest ได้ยี่สิบห้า star มาอ่ะ claim all ได้อีกปะ ได้อีก อ๋อ เป็น quest ด้านล่างนะทุกคนที่เราทำเสร็จแล้วนะ ได้ เอ็กซ์ พี แต่ไม่ได้ของ โอ้โห เดี๋ยวทำต่อ เราต้องไปทำให้ชนะนะ อ่าอันไหนดี เอ่ออันนี้แล้วกัน Enchanted Forest นะครับ โอเค ไปกันเลย สตาร์ทเกมแล้ว ระวังไว้ ดีกว่าเสียเปล่า ไม่ระวังก็ ระวังโดนนะจ๊ะ โอเค ไปนี่ อึ๊บ อ่า วิเราฆ่าคนตายคนหนึ่งอะ อึ๊บ โอเค เอ้ย เมื่อกี้เรากดแบบไม่ได้ตั้งใจเลย ดูมันจะมาทาเราปะ จะ จะตีโต้ไปเรื่อยๆปะ เอา เอา มาตอนไหนเนี่ย มาตอนไหนครับทุกคน มาตอนไหนครับ มาตอนไหนครับ งั้นเรามาซ้อมเล่นก่อนได้ปะ เราซ้อมเล่นกับเพื่อนได้ปะ อ่า วุบ เออ ปึ๊บ โอเค จึ๊บ โอเค จึ๊บ จึ๊บ อ้าว ตาย ให้ทุกคน เดี๋ยวเล่น อ่า นี่เขาบอก อ่า เดี๋ยวเรามาดูคนเล่นกันดีกว่านะครับ คุณ สวัสดีครับคุณเรเว่น คุณ ดูแบบมืดตื้อๆเลยอ่ะ บอกว่านะครับ คุณร็อกชีจอชอนะครับ ก็คุณนะครับ ก็มีความเป็น pro player อย่างสูงนะครับ ส่วนคุณเอ็ดดี้เรนนะครับ รู้สึกว่าคุณจะชนะมาหลายรอบแล้วนะ คนนี้นะครับ อะไรไกลไกลไกลท่านะครับ ก็เอิ่มตามนั้นนะครับ ก็น่าจะมีเหลือแค่นี้นะ ประมาณสี่คนปะ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาเต้นอะไรตรงเนี้ย เราโซดาบแบบ ดาบอะไรอะ ดาบซากุระนั่นคุณ ดาบซากุระจากเพื่อนที่เขาให้ของเรามานะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากเลยนะ ขอบคุณมากครับเพื่อน ขอบคุณมากเพื่อน เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกับ โอ้ ว้าว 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 สวัสดีครับคุณ ทำไมหน้าคุณเป็นอย่างนี้ครับ หน้าคุณโดนอะไรมา คุณโดนต่อยมาหรืออะไรหรือเปล่าครับ ทำไมหน้าคุณเป็นอย่างนี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้น โอเค เราโหลดอันนี้นะฮะ เราโหลดมาคลาสสิกเหมือนเดิม โอเค Enchant อ่ะ ผมเอาเรียกเป็น Ocean ดีกว่า Ocean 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 โอเค เริ่มสาม สอง หนึ่ง ไปเลย โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเราหลบไปอยู่ข้างๆดีกว่าปะ มันจะช่วยปะถ้าเราหลบข้างๆเนี่ย นี่นะ ถ้าเรามาลูกก็มาก็กระโดดตึงไปเลยอย่างงี้ อยู่ตรงนี้ อึ๊บ โอเค เอ้า ตายเฉย เกินผมก็ตายมาหลายรอบแล้วทุกคน ถ้าใครเก่งกว่าก็มีสามารถบอกทริคอะไรกันได้นะทุกคน ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PCRGameX ด้วยนะ ก็อย่าลืมมันด้วยนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ